ขอให้เข้า
ชงมาอย่างเข้มบิวมาอย่างชัยชนะ ขอให้เข้าก่อนพี่
เข้าแน่นอนเดี๋ยวรอดูว่าสกอร์เท่าไหร่นะคะอ่ะแล้ว ด้านหลังของด้านหลังบ้างดีกว่ามีเวลาอยู่
เอ่อได้ได้อยู่ครับ
หนึ่งคนหนึ่งคนข้างหลัง
อยากดูตำแหน่งผู้รักษา
ตอนย้อนว่า
ได้ได้
มีใครเป็นผู้รักษาประตูบ้างไหมเนี่ยอยากรู้จังเลย อ๋อเหรออู้พอดีเลย
ครับผม
เออ
มาสำคัญ ไหนดูมือกางมือให้ดูหน่อยอวดเขาหน่อยนี่หูมืออย่างบานอ่ะ มือแบบโอ้โห
เอาจริงๆนะ
งับหน้าพี่วีก็คือไม่เรียบร้อย
เขามีเกณฑ์คัดเลือกนะคะใครจะเป็นใครจะเป็นเอ่อโกประตูเนี่ย
อีกทีอีกทีอีกที โอ้โห
หนูตีพ่อตีแม่ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่นี่มันเตะคุณ
โอ้
เออในฐานะตัวแทนเพราะว่าเราไม่ได้มีคนเดียวผู้รักษาประตู
ค่ะ
มีอะไรจะบอกกับฝั่งธรรมศาสตร์บ้าง
อันนี้สัมภาษณ์เริ่มยัง
ได้ครับ
ครับผม
ยิงมาแรงๆเลย
ว้าย
สวัสดีครับพวกเราบัส โอเคไหมฮะ
แรงมาก
ครับก็พวกเรารู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าพวกเราเองก็มีสมาชิกที่อยู่ทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์ด้วยครับ
การซ้อมให้ฟังหน่อย
แล้วก็เป็นเรียกว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่ก็เป็นงานแรกที่เราได้แบบ
เราต้องซ้อมที่สนาม
perform ในปีนี้ด้วยครับ
ครับผม
ใช่ไหม
นี่ครับนี่จุฬาจุฬา
จุฬาครับจุฬาจุฬา
ครับ
จุฬามีปีนี้มีน้องใหม่ครับเอน้องเอ
เล่าเล่าถึงบรรยากาศการซ้อมหน่อยครับลูก
อย่างน้อยเองก็เพิ่ง
เอ้ยน้องเอเข้ามานิเทศขอโทษ ครับผม
โอ้
อืม
อ๋อ
เราซ้อมดึกจนถึงกี่ทุ่มครับวันหนึ่งเนี่ย
ก็
ปุ๊บเอ้ยอะไรนะ
เฮ้ย
ต้องอูบีไหมต้องอูบีไหม
บอกบอกเลยก็ได้
ก็แน่นอนครับว่าต้องมีโชว์เพลงที่เราเพิ่งปล่อยไปแน่นอนครับ
สี่โมง
อ่า
จนถึงทุ่ม
ใช่ใช่
โอ้
ก็มีมีสองเพลงครับมีเพลง Because of You I Shine แล้วก็เพลงที่เราเพิ่งปล่อยไป Watch Your Step ครับ
เนี่ยเราต้องแล้วสมมติถ้าใครใครเออหมายถึงว่าทุกคนเนี่ยสมมติถ้าอยากไปให้กำลังใจตอนที่ซ้อมเนี่ยต้องไปที่ที่สนามไหนคะ
เอ่อขออีกรอบได้ไหมครับ
เอ
สนามจุ๊บนะ
อสนามจุ๊บสนามจุ๊บ
เอาเลยทีนี้เนี่ยการแข่งขัน
ได้
ถ้าเตะฟุตบอล
ฟุตบอลครับเราอาจจะ
คือถ้าเป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่องบอลนี่
ลองถามดูก่อนนะเผื่อฝั่งธรรมศาสตร์ก็อยาก
ไทยกระจ่างถนัดครับ
ถ้ามีฟุตบอลให้ก็โอเคครับ
รู้ แผนการเล่นอ่าเราคิดว่ายังไง
ถ้ามีฟุตบอลให้
สี่สี่อะไรยังไงมีวางไว้คร่าวๆไหมฮะ
ครับ
ได้ละฮะ
อ๋อเคยเคยได้ยินเคยได้ยินมาบ้าง
อ่า
เอ
ไหม
งานงานบอลใช่ไหมครับ
อ
ลูกฟรีคิกลูกฟรีคิก
สานสัมพันธ์
ก็เป็นงานบอล
คิดว่าไงถ้าเราได้เตะนี่ยังไงฮะส้วมเลยไหม
ปีนี้เป็นงานบอลสานสัมพันธ์ครับผม
ร่วมครับ นี่
ครับก็เคยเคยได้ยินมาครับแบบว่าตอนอยู่มัธยมก็เห็นแบบว่า
อย่าอย่าอย่าให้มีฟรีคิกในในใกล้ๆกรอบเขตโทษหรืออะไรยังไงเลยใช่ไหมใช่ครับเพราะทีมผมฟรีคิกทุกคนครับ
รุ่นพี่รุ่นอะไรที่แบบว่าเคยอยู่จุฬาเขาก็บอกว่าเฮ้ย มีงานนี้นะเราก็
นี่
อ่า
แบบว่า ไปคอยคอยเชียร์คอยดูอะไร
โอเค
ใช่เคยเคยเห็นเขาแข่งกันครับระหว่างจุฬาธรรมศาสตร์
น่าจะจอกองหลังมายิงแล้วนะ เออยิงหมด
แล้วแล้วปีนี้
เตะบอล
ครับผม
ก็เป็นได้เป็นนิสิตละเรา
โอเค
คือสมมติถ้าพลาด
ก็ได้เป็นแบบ
ใช่
ก็คือถือว่าเราต่อ
เขาเรียกเป็นเป็นเป็นหนึ่งในนั้นแล้วกันครับผม
ให้ธรรมศาสตร์
ใช่เพราะว่าแต้มสองแต้มได้ไหมสมมติสมมติสมมตินะเขานำไปก่อนแต้มสองแต้มเราอ่อนให้ก่อนเนี้ยเราก็ไล่ตามมาทันนะชนะไหม
อืม
น่าจะเรียบร้อยครับ
โอ้
เออเรียบร้อย
อ่าถ้าถามถามความอยากส่วนตัวฮัทอยากฮัทอยากไปมากครับ
รอลุ้นกันวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีครับว่าวันนั้นสามารถไหมใช่ครับ
แล้วเรากลัวไหม
<laughs>
ครับผม
อยากไปไหมแบบ
อ่า
เออ
เราจะไปเราเราจะไปอะไรนะ
เฮ้
เออ
ย
อ๋อคือถามว่าวันงานเราแบบจะได้เจอใครไหมอย่างงี้
ฮะ
อ๋อ
อันนั้นเป็นเรื่องของอดีต
อ่า
ทีมธรรมศาสตร์บอกว่าสถิติ
ชวนใครไป
ประมาณนั้น
นะฮะ
ประมาณนั้นเอาก็
สี่ปีย้อนหลังไม่เคย
ไม่เคยแพ้เลย
แน่ๆครับต้องผมอยากจะชวนเพื่อน
มันไม่ได้เป็นเรื่องของปัจจุบันและอนาคตยังเป็นต้องสามสิบเอ็ดมีนาคมนะฮะ
บัสสิบเอ็ดคนไปอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวว่ากัน
คืออยากให้แบบว่าไปเชียร์บอลเพราะว่า
อ่า
สุดท้ายเราเป็นเพื่อนกันอ่ะก่อนจะ
พวกเราก็ชอบเตะชอบแบบว่าดูบอลอะไรอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ถ้า
จากกันไปนะคะเดี๋ยวให้ตัวแทนช่วย
ถ้าในงานจะเจอใครก็อยากให้แบบว่าลองไปติดตามด้วยเพราะว่าจุฬาก็แบบว่าเขาเรียกอะไรมีตัวเต็ง
เชิญชวนเพื่อนๆให้มาร่วมงานบอลหน่อยค่ะ
อ่า
หลายคนอยู่อ่ะ ธรรมศาสตร์มั้งธรรมศาสตร์
ครับผม
ธรรมศาสตร์ครับผม
ก็แน่นอนว่าถ้า
ขอฝาก
พวกเราตารางลงล็อกเนาะแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะไป
อ่า
เพื่อนพ้องน้องพี่จุฬานะครับ
เป็นส่วนหนึ่งในงานอยู่แล้วก็จริงๆ
ใช่ครับ
ให้กำลังใจพวกเราได้
ก็ตื่นเต้นกับงานนี้มากๆแล้วก็อยากเข้าร่วมมากๆครับ
ผมบอกเลยว่าเต็มที่แน่นอนครับใส่กันยับครับ พูดให้ครบเลยเตะบอลเนี่ยโอ้โหเต็มที่เลย
ใช่
เตะกันยับแบบเตะฟุตบอลกันยับเลยอย่างเงี้ยนะ ก็พวกเราเต็มที่แน่นอนครับผม
ขิง ขิงขิงไม่เอาขาดนะจุฬา
<laughs>
ทิ้งหน่อยไป
ขิงขิง ขิงหน่อยมองตัวเองมองตัวเอง
ดูแต่ธรรมศาสตร์ให้เขาให้กำลังใจฮะ เออแปลว่าเขามั่นใจมากเลยบอกว่าสู้ๆนะฝั่งนั้นอาจจะมีท้อแท้บ้าง
ก็นักกีฬาเต็มที่อยู่แล้วครับ
อ่า
แรกๆ
อ่ะมีนักบอล
สักคนหนึ่งสักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
ครับผม
ได้ได้
เชิญชวน
ก็
ได้ได้
เชิญชวน
นักกีฬาก็ซ้อมมาเต็มที่ไม่แพ้กันแน่นอน
อ่า
ต้องรอดูต้องรอดู
ต้องรอดูรอดู
ครับผมนะนี่คือความมั่นใจของฝั่งนักกีฬานะนักฟุตบอลนะครับผมที่จะไปอวดฝีมือ
ต่อ
กลางสนามสุพัชลาไสยสามสิบเอ็ดมีนาคมที่ใกล้ถึงนี้ครับ
ครับผมก็ฝากงานอ่า
ได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปเรามาถ่ายรูป
บอลสานสัมพันธ์ด้วยนะครับ
สัมพันธ์อ่า
กันตาม
ผมจุฬาธรรมศาสตร์
ได้
ธรรมเนียม
ก็ไม่ได้จัดมาสี่ปีแล้วปีนี้ก็กลับมาจัดอย่างยิ่งใหญ่ครับก็อยากให้
นักฟุตบอลเขาถ่ายรูปยังไงอ่ะเชิญเลยฮะ
ใช่ครับ
ทุกคนมา
นะฮะอ๋อนั่งถ่ายนั่งถ่าย
ดูด้วยครับผม
ใช่ครับ
ขอโทษขอโทษ
อ่ะนั่งถ่ายนั่งถ่าย
ข้างหลังจะเห็นใช่ไหม งั้นเดี๋ยวชิดชิดเข้ามานะฮะไหล่ซ้อนไหล่นะฮะด้านหลังนะครับ
อ่า
ซิงเกิลใหม่
ฝากผลงานใช่ไหมครับมีใครอยากฝากผลงานไหมครับผม
ไม่ไม่ไม่ซิงซิงเกิลใหม่เป็นไงบ้าง
อ้าว ซิงเกิลใหม่โอเคขอโทษครับ
ว่างครบนะฮะ
ได้เลยครับ
อ๋อ feedback ของซิงเกิลใหม่ โอเคครับ
ไม่ชอบตอนตอนย้อน
ก็
อ่า
อ่าคือพูดถึง feedback ก็ช่วงช่วงที่แบบว่ากำลังจะปล่อย เอ็ม วี ก็มีแบบว่าเป็นเขาเรียกแฮชแท็ก
อ่ากล้องนั้นนะคะ
อ่า bus underscore
อ่า What
Watch your
what your
Your Step
step
step underscore เอ็มวีอ่าคือแท็กเนี้ย
underscore เอ็มวีอ่า
ตัวใหญ่หมดนะครับตัวใหญ่หมด
เหมือนแบบว่า เราเราแบบเชิญชวนให้คนมาเล่นกันแบบให้ให้ทวิตถึงล้านอะไรอย่าง
เรียบร้อยไหมคะ
ธรรมศาสตร์
อืม
เงี้ยครับซึ่ง
ได้รูปไปแล้วนะธรรมชาติกันเยอะนะฮะ
ก็ไม่อยากเชื่อว่าทำได้ถึงล้านก็แบบว่าอยากจะขอบคุณทุกคนมากเพราะแบบรู้สึกว่า
สู้ๆนะฮะ
ใช่ครับ
ชอบมากคือธรรมศาสตร์ส่งนักบอลมาเลยใช่
เหมือนเราแบบได้รับพลังงานแบบว่า
อ่า
ไหมคะ
กำลังใจจากทุกคนมาครับ
ว้
ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆ
าวชอบแล้ว
เอ่อ คนไหนวะ
เปอร์คอปเปอร์
ครับ
ไม่มี
ใช่
แซวกัน
บอล
อ่ะดูไว้นี่คือนักฟุตบอลของฝั่งธรรมศาสตร์นะครับผมไม่ใช่โอเคขอบคุณมากๆครับนักฟุตบอลทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับก็ ดีใจมากๆครับที่ ยอดวิวเนี่ยถือว่ารวดเร็วนะฮะ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
เดี๋ยวกลับจากนี้ต้องไปซ้อมกันต่อหรือเปล่า
ทุกคนเล่นแท็กกันเล่นเล่นแท็กเราถึงล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ซ้อมไหม ซ้อมเช้าวันนี้ซ้อม
ใช่ครับผม
ก็แฟนๆพวกเราเก่งมากครับ
เช้า ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปซ้อมด้วย
ประทับใจประทับใจครับ
ไม่ต้องย้อน นี่นะฮะชมหน้านะครับผมแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะฮะตัวจริงที่ลงสนามเนี่ยบอกเลยว่ามีความมั่นใจเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็คว้าชัยชนะมา
คอนเซ็ปต์เพลง
อ๋อคอนเซปต์เพลงเออก็คอน
แน่นอน
แน่นอนแล้วก็รวมไปถึงนะคะมีนักบอลแล้ว
เซปต์เพลงนี้อ่ามันจะมีค่อนข้าง มี mood ที่แตกต่างไปจากเพลงแรกนิดหน่อยครับผม
และที่สำคัญที่เราใส่อยู่ตอนนี้ก็ต้องมีเสื้อบอลด้วย
ก็ถ้าเกิดเราเห็นว่าเพลงแรกมันจะออกแนวสดใสสดใสแต่เพลงนี้เราก็จะมีความเท่มากขึ้นครับผม
ใช่แล้วในงานนี้นะฮะจะมีจำหน่ายอยู่ที่บูธของวาบิกนะ
อ่าเพิ่มมูลความ
ใช่
ฮะซึ่งฟิล์มไม่แน่ใจ
เท่
ใช่ใช่
ครับว่า
อ่า
ใช่ใช่คอนเซปต์เพลงก็จะเป็น feel แบบว่า
ตอนนี้ เหลืออยู่อีกสักกี่ตัว
เพราะว่ามันขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามาก
เหมือนกับว่า เรา เรากับคนคนนั้นอ่ะเหมือนกับว่าเรามาลองแบบ
ใช่แล้วแล้วมันก็สวยมากๆด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ใค
มาวัดใจกันว่าใครจะ
ตกหลุมรักก่อนอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่
สามารถซื้อได้ภายหลังนะครับเริ่มต้นขายวันแรกเนี่ยวันที่ สี่ มีนาคมและจำหน่ายที่ร้านของวาริกนะทั้ง สี่ สาขา
อ๋อ part เพลงนี้ก็ได้แต่งแรปด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่าสนุกที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ชอบ part ตัวเอง แล้วก็ทั้ง part ทุกคนเลยครับ ชอบมากเลยครับ
มายเลยนะครับนอกจากเสื้อบอลแล้วก็จะมีฟอร์ดวาริกนะอยู่ที่สเตเดียมวันจุฬา
ในฐานะ
บี เอสกับกีฬาทุกคนรู้แล้ว
ใช่
แล้วก็มีที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคนะครับอยู่ที่บางแคชั้นหนึ่งเดอะมอลล์บางแคนะครับแล้วสุดท้ายคือที่วาริกสปอร์ตแอนด์ไลฟ์สไตล์ช็อปเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางกะปิชั้นหนึ่ง
คาดหวังยังไงกับซิงเกิลนี้บ้างในฐานะ leader
นะครับ
อ๋อ
สะดวกสบายนะใคร
ก็
ไม่อยากไปที่ store ต่างๆก็สามารถสั่งผ่านออนไลน์
ผมก็
ล้อเลียนหรือ
พวกเราพวกเรา BUS ก็ตั้งใจทำงานกับเพลงนี้มามากๆครับเพราะว่าพวกเราก็
ได้เลยนะ
มี main rap สามคนที่ได้
มีนาคม
เอ่อแต่ง part แต่งแรปของตัวเองด้วยแล้วก็ทุกๆคนก็ได้มีส่วนร่วมกับการทำเพลงได้ให้ feedback comment เกี่ยวกับเรื่องทุกๆทุกๆ part ของเพลงนะครับก็
วันนี้เนี่ย
คือพวกเราตั้งใจกันทำมากๆก็เลย
มาที่นี่แล้ว
เมื่อกี้นี้
ก็หวังว่าอยากให้เพลงนี้ไปให้ได้ไกลที่สุดครับผม
นักฟุตบอล
ถูกต้องต่อไปเราจะมีลูก
ลูกบอลลูกนี้
เราเล่น
ได้แรปเป็นภาษาเกาหลีด้วย
ภาษาเกาหลี
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาถามว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เรารวมเรานะคะเป็นองค์กรต่าง
ครับผม
อะไรครับ
ได้แต่ง
ได้เขียนแรปเป็นภาษาเกาหลี
เป็นไงบ้างความรู้สึกความรู้สึก
อ๋อ
ไม่ต้องแรปโชว์ไม่ต้องแรปโชว์
ก็
ปีนะคะ
ก็ดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมในการออกซิงเกิลสองของพวกเรา
ด้วย
ใช่ครับ
แล้วมีปอมเลอร์
ก็รู้สึกว่าแบบพอได้แต่งเนื้อเพลงของตัวเองรู้สึกว่าตอน perform ก็จะ feel เพราะว่าเราได้แบบทำในสิ่งที่เรารู้สึกแล้วก็แต่ง
กลุ่มนี้ก่อนเลยปรบมือต้อนรับทิวปั๊มปั๊ม
เพลงนี้
เป็นไงบ้างเพลงนี้
ครับก็
ความหล่ออย่างเดียวหรือว่ายังไง
อะไรนะฮะ
ความหล่ออย่างเดียวหรือว่า
present ความหล่อยังไม่ครับมีท่อน present คู่กับพี่ฮาร์ดด้วยแล้วก็
อ่า
ท่อนเดี่ยวของตัวเองครับแล้วก็ทำทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับใช่ present ความหล่อด้วยครับ นิดหน่อยนิดหน่อย
รออยู่แล้วรออยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ตั้งใจ
หล่อเอง
ขอให้ฝากผลงานของเรานะคะให้แฟนๆติดตามแล้วก็ spoil นิดนึงแฟนๆจะได้เจอเรางานไหนอีกบ้างหรือเจออะไรกันอยู่
ใครอะ
กลางกลาง
อ๋ออ่า
ครับผมก็ฝากเพลงพวกเรานะฮะ ใครที่ไม่รู้ว่าฟังที่ไหนนะครับ ไปฟังที่ YouTube Tada Labels ได้นะฮะ สีน้ำเงินนะครับผมก็ไปฟังกันนะครับซิงเกิลแรกของพวกเราซิงเกิลเดบิวต์ Because of You I Shine นะครับ แล้วก็
ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม
อ่าใช่ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าอ๋อแล้วก็ Watch Your Step ครับซิงเกิลสองเพลง Watch Your Step ครับ แล้วก็ถ้าอยากรู้ตารางงานพวกเรานะฮะว่าจะมาเจอพวกเราวันไหนครับให้ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางนะฮะหรือไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือ Facebook นะครับ bus dot because of you I shine ครับ
แล้วก็ Sunray Music นะครับ
ใช่ครับตารางงานอยู่ใน Sunray Music ครับผม
ครับผม
ฟังเพลงเหรอครับครับก็ฝากเพลง Watch Your Step นะครับ ก็เป็นเพลงซิงเกิลที่สองของพวกเรานะครับแล้วก็ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงของเรา เพราะว่าเราได้แบบโชว์ด้านใหม่ๆของเราจะอาจจะไม่ได้มีแค่ด้านหล่ออย่างเดียวอาจจะมีแบบด้านกวนๆมีด้านขี้เล่นอะไรอย่างงี้ด้วยครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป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 กัน